สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับพี่เอ๋ยช่อง ANPARYP Channel นะครับ คลิปนี้ มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือกันนะครับ
เราจะ
กันเสนอหน้าหน่อยเร็ว
อ่า ก็
นี่กันนะครับ ก็มาถ่ายคลิปด้วย
ไป
คือคลิปนี้ เราสามคนจะมาทำคลิป Yoga Challenger Thailand part 2นะครับ
ตูม ภาคแรกครับ
part แรกเราทำไปแล้วก็คือมีแค่พี่เดี่ยวกับพี่โน่สองคนนะครับ
แล้วก็ตอน
พอดีมีต้นน้ำแต่ต้นน้ำไปข้างนอก
คือตอนแรกจะมีต้นน้ำอยู่ด้วยแต่ว่าต้นน้ำไปข้างนอกนะครับ ก็เลยทำแค่สามคนก็คือเราคัดท่ามาหมดทั้งหมด3ท่าเหมือนเดิมนะครับ
แต่เรา
คลิปนี้จะไม่ซ้ำกับท่าที่เราเคยถ่ายใน part ที่แล้วนะครับ
แต่มันจะเหมือนกันหน่อย
แต่มันก็จะเหมือนกันหน่อยนะครับ
แล้วมันก็จะเหมือน
ก็อย่าว่ากันนะครับ เอางี้เราไปเริ่ม
เนี่ย
จากท่าแรกกันเลยนะครับ
ต้องกินต้น
เดี๋ยวดูกันว่า3ท่าเราจะทำได้สักกี่ท่านะครับ ไปดูกันเลยท่าแรกก็คือท่านี้นะครับ เอา ให้ใครคู่กับใคร
พูดกับกันนะคะ
ท่าแรกเอาคู่กับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอออกจากกล้องก่อน ให้เห็นด้วยต้อง
นี่หันหลังหันหลัง
ไม่ใช่อย่างนี้หันไปทางนี้อีก มันจะไม่เห็น
อย่างนี้นะหนึ่ง อันนี้ไม่เหมือนกันนะแต่อันนี้จะก้มมากกว่านะ
อันนี้จะก้ม
การก้ม
อะไรนะ
เฮ้
ก้ม
ยไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่มันต้องมืออย่างนี้นะ ประมาณนี้แหละคล้ายๆ
หนึ่ง
ถึง10นะ
สอง สาม สี่ ห้า
5
หก เจ็ด
8
แปดเก้า 10เย้ พี่กับกันเนี่ยแหละ
อ่ะ
คนต่อไปนะคะพี่เดียวกับกัน
คนต่อไปพี่เดี่ยวกับกันนะครับ
มากัน
มากัน
ทำยังไงอ่ะทำอะไรบ้าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หันเถอะเออ
ถอยพี่โน่ก็ถอยสิ เดี๋ยวเอง ทำไงวะลืมแล้ว
ก้มก้ม ประสานมือกัน ก้มก้ม
อย่างนี้
ก้มให้สุดๆเลย
ได้
หนึ่งหนึ่งสอง
3 4 5
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10เฮ
อ๋อ
้
ต่อไปพี่กับพีโน่นะครับท่าเดิมมาพีโน่
นะอยู่บนแย่งไปเลย ไม่
หนึ่ง
เดี๋ยวทำไงลืมแล้วเนี่ย
นี้ก่อน
ได้
หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10
โอเคสรุป3รอบ3คนผ่านนะครับผ่านท่านี้นะครับ อ่ะใครก่อนเหมือนเดิมไหม
ผมกับพี่เดี่ยวดีกว่า
ฮะ
ผมกับพี่เดี่ยวกันดีกว่า ยากไง
เอาขาพาดคอนะ
ตื่น
หนึ่ง
เดี๋ยวให้เห็นกล้องหน่อย
เหนื่อยมาก
หนึ่งสอง
เฮ้ยเขาข้างนี้ไม่ใช่เหรอเขาข้างซ้ายไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
หนึ่ง
ไม่ใช่ต้องยกด้วย
หนึ่งสองสาม เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
6
เจ็ด
7 8
แปดเก้าสิบ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ยาก
ต่อไปกันนะครับ
อาจารย์พี่เดี๋ยวถอย
แล้วมันทำยังไง
เอาขาพาดคอเหรอ
เอาขาพาดคอแล้วก็ยกขึ้น
เอาขาพาดคอข้างซ้าย
ขาไม่ถึงค่ะ
ด้านซ้ายด้านซ้าย ข้างซ้าย
ไม่ถึงเอ้ยก็
อ่ะ
ไม่ได้หรอก
เอาต่ำกว่าอีกอ่ะต่ำแค่นี้
เออ ไม่ได้
หนึ่ง สอง
ยังกลัวที
ไม่ต้องกลัว
And his name is John C.
โอ้ย โอ้ย
มันเจ็บ
คู่นี้
โอ้ย
คู่นี้ทำไม่ได้นะครับ
มันเจ็บ มันเจ็บ โอ้ยหลังผม
คู่นี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้
คนที่สามพี่เดียวกับกัน
คนที่สามที่เรากับกันนะครับเหมือนเดิม
ให้ต่ำลงหน่อย
ไม่ อันนี้พี่เดี่ยวไม่สามารถพาคอได้นะเพราะพี่เดี่ยวตัวหนักเกินไป
ลองดู
ย่อ
ผมไม่ได้ ขาไม่ถึง
ขาหนึ่งสอง
ค่ะ เริ่มสอง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กันได้
ท่า สรุป
พี่เดียวถึงกับสั่นเลย
ท่าที่สองท่าที่สองท่าที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ พี่เดียว กับพี่โนได้สองรอบนะครับ
No.
แต่การได้รอบหนึ่งนะครับ
ได้พี่ เพราะกันอ้วนโหด
ท่าสุดท้ายก็ไม่ ก็ท่าสุดท้ายก็เหลือแค่ท่าเดียวเลยครับทุกคนก็คือท่านี้
ยาก ท่าสุดท้ายยากมาก
ยากมาก
ผมทำให้ดูเลย
โอเคงั้นไปดูกันเลยครับท่าสุดท้ายทำยังไงใครก่อนพี่กับ
ป่ะ พี่
เดี๋ยวทำยังไง แล้วใครจะจับ
นอน
พี่นอนใช่ไหม
ตี
เดี๋ยวขาต้องหันทางไหน
ขาพี่ต้องยกขึ้น
แต่เองต้องตีลังกานะ
จับขาต้องจับขานะ อุ๊บเฮ้ยช่วยได้จริง
เพราะว่าไม่ได้มั้ง
จับ โอ๊ยโอ๊ย
พี่ต้องยกขาขึ้น
เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน
ตัดช็อต
เฮ้ยตั้งหลักก่อน
เอานะหนึ่ง
เดี๋ยวออกไปก่อน
ตัดช็อตก่อนตัดช็อต
ขอเวลาตั้งหลักนิดนึง
ไม่ต้องตัดช็อตเลย
อ่ะ
ยาก
ยากแต่ก็เอาอะ
หนึ่ง
โอ้ย
ไอ้
โอ้ยดึง
สอง สาม
ทำอะไรกัน
โอ้ย
เออ
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่โอ้ยโอ้ย ไม่ผ่านไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวถ้าที่พี่กับพี่เดี่ยวกับพี่โน่ทำเมื่อกี้ไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไป คู่ต่อไปกัน
เองต้องปีนพี่เดียว เองรับพี่เดียวได้เหรอ
เออเฮ้ยพี่โน่ไม่ลองเหรอ พี่โน่ลองไหมล่ะ
กัน
แต่ พี่โน่ก็นอนแล้วก็
เอาตูดมา
ยังไงอ่ะ
โอ้โห
จับขาเอามือจับขาสองข้างแล้วก็เอาขาเอ้ยเอาแขนจับขาพี่โน่สองข้างแล้วก็ จับขาสอง
นอนนอนก่อนนอนก่อนนั่งนั่งนั่งอยู่
นั่งก่อน
เอาหัว เอาขามาทางนี้
นะ
เอาขามาทางเราหัวเรา เอาขามาทางหัวเรา
นอนก่อนนะ
ขาจะถึงหรือเปล่า
เอาขามาทางหัวเราดิ
เฮ้ยไม่ใช่
แบบนอนอย่างเงี้ย การเหมือนเองนอนอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย เอาขามาทางอย่างเงี้ยแหละเอาอีกข้างหนึ่งมา
โอ้โห
อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยมาหน่อย หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง
ยอมแพ้บอกนะ
สองหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย
ผ่านเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคู่นี้ทำเฮ้ยคู่นี้ทำไมผ่านทำไมตอนพี่ทำกับพี่นกทำไมไม่ผ่าน เออ
ผมตั้งหลักเลยดี
เออคู่นี้ผ่านนะครับ
เย่
ผมตั้งหลักเลยดีจ้ะ โนกับโน
โค้งสุดท้ายพี่เดียวกลับกันนะครับ
โนกับโน ไม่โนกับโนครับ
เฮ้ยลองดู
โน
พี่นก เร็ว
โอ้ยเดี๋ยวตีลังกา
เร็ว
เอาขาไปให้หัวพี่เดียวแล้วพี่เดียวก็จะงาบกิน
จับขา อ่ะ เดี๋ยว
แล้วยัง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจับขาพี่ด้วยดิ
เอาเหรอ
เออ จับขาพี่ด้วย
โอเค เอาละ
สองหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
โอ้ย
โอ้ได้แล้วครับ
เฮ้ย
สุดยอดมาก
โอ้ย
นอนใหม่
ก็เอาเป็นว่าสรุปนะครับก็เหมือนกันนะครับทั้งสามท่าเพราะว่าแต่ละคนก็
โอ้ย
เก่งไม่เหมือนกันในท่าโยคะเอาจริงอ่ะแล้วเอาจริงอ่ะสามคนก็คือไม่มีประสบการณ์ในการเล่นโยคะเลยแต่ว่าเราอยากลองทำเราอยากแบบ
ก็โกงนะ
เราอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง
สอง
แค่นั้นเองครับ
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
เฮ้ยจะเล็กไอ้นั่นไหมเนี่ย ปล่อยให้สองคนนั้นได้เตะหินไปนะครับ
เป็นคนเคย
ก็เอาเป็นว่านี่ก็เป็นท่าโยคะทั้งหมด3ท่าของ part 2นะครับ
ไปดูกันมันจะมีภาคสามไหม
เดี๋ยว
ถ้าผมมีภาคสามผมจะไม่มาเลย
แหมก็ดูว่าท่าไหนที่มันพอได้บ้าง เอางี้
ถ้าพอไม่ได้ก็จบ
เดี๋ยว part 3ต้องมีแน่นอนครับ เดี๋ยวติดตามกันว่าจะเป็นท่าอะไรนะครับ
Okay.
เก่งจัง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็
ออกครับ
มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่อง
อย่าลืมเพจด้วย
เพจสามซ่ากระทานรถนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ANPARP Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มาดิครับ มันอยู่ในสนามยุ่ง อุ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I believe I can.